สวัสดีครับ พูดถึงการใช้งานเครื่องวัดความขุ่นนะครับ รุ่น TU003 นะครับ ช่วงวัด ได้สูงสุดถึง 1000 NTU นะฮะ การใช้งานเครื่อง ในเซตก็จะมีน้ำยา calibrate ไปให้ 3 ค่าก็คือ 400 700 และก็ 1000 NTU ฉะนั้นการใช้งานเราเลือกน้ำยา calibrate ที่ใกล้เคียงกับค่าที่เราใช้งานมากที่สุดมาปรับเทียบนะครับ เดี๋ยวจะแสดงวิธีการปรับเทียบน้ำยาของแต่ละค่านะครับ หนึ่งก็คือเรากดปุ่ม on เพื่อเปิดเครื่องนะครับ สังเกตที่หน้าจอนะครับ รอสักครู่นะฮะหน้าจอจะกระพริบ รอสักครู่นะครับ จนกว่าหน้าจอจะพร้อมทำงาน ครับ ตัวนี้คือหน้าจอแสดงสภาวะการทำงาน คราวนี้เราก็มาดู ตัวงานของเรานะครับ ว่าตัวงานของเราเนี่ยมีค่าความขุ่นอยู่ในระดับประมาณเท่าไหร่ อย่างเช่นตัวงานของผมสมมุติว่าผมจะวัด ความเข้มอยู่ที่ประมาณ 700 NTU นะฮะ ผมก็เลือก น้ำยา Calibrate ค่า 700 NTU นะครับ มาปรับเทียบ เขย่าเขย่าให้มันเข้ากันก่อนนะครับ แล้วก็ดู mark ที่ตัวขวดนะฮะ ใส่ลงไปในช่องให้ mark ตรงกับตัว mark สีขาวที่ตัวเครื่องนะครับ กดเข้าไปนะครับ ฟึ้ง กดเข้าไปดูหน้าจอนะครับ ตอนนี้ 700 อ่านได้ 723 NTU นะฮะ ประมาณ 721 20 NTU นะฮะ ปิด cover ด้วยจะช่วยให้แสงการวัดเนี่ย error น้อยลงนะฮะ เรารอจนค่านิ่งนะครับ ครับก็ ประมาณ 717 นะฮะ error อยู่ ประมาณ 10 กว่า NTU นะฮะ เราต้องการ ปรับค่า error ตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับ โดยการที่เขาเรียกว่า calibrate นั่นเองนะฮะ calibrate ก็คือการปรับเทียบนะฮะ การปรับเทียบให้เรากด Setup 1 ครั้ง มันขึ้น LCR 0 กด Setup อีก 1 ครั้ง ขึ้น CS1 นะครับ CS1 คือการ calibrate ในช่วงวัด 0 ถึง 10 NTU นะฮะ ตัวนี้คือค่าต่ำ มันจะต้องจำเป็นในเรื่องของน้ำยา calibrate ค่าต่ำๆนะฮะ ของเราจะมีให้ไป 400 700 1000 ฉะนั้นจะ calibrate ตัว 10 0 ถึง 10 ไม่ได้นะครับ กด Setup อีก 1 ครั้งนะฮะ CS2 CS2 มันจะ calibrate 0 ถึง 100 NTU นะฮะ เป็นค่าต่ำอีก step หนึ่งนะฮะ น้ำยา calibrate ของเรามีเริ่มต้นที่ 400 ฉะนั้นเราไปกด Setup อีกทีนะฮะ ไป CS3 CS3 ก็คือช่วงวัดตั้งแต่ 0 ถึง 1000 NTU นะฮะ ตอนนี้ CS3 เท่ากับ 700 ฉะนั้นตัวเครื่องของเราจะปรับตั้งค่าน้ำยากับเครื่องให้ตรงกันอยู่ที่ 700 CS3 เป็น 700 เรียบร้อย เรากดปุ่ม Cal นะครับ เครื่องก็จะปรับการอ่านค่าให้ตรงกับน้ำยามาตรฐาน น้ำยามาตรฐานของเรา 700 ตอนนี้ปรับเป็น 699.9 เรียบร้อย กลับไปสู่โหมดของการวัดค่าปกติ กดปุ่ม storage นะฮะ ตัวนี้คืออ่านค่าได้ 699.9 เรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้คือตัวอย่างการ calibrate ค่าที่ 700 NTU นะฮะ ใส่ไปไหมลองดูฟึ้งครับ เห็นไหมครับ 699.9 NTU ตรงเป๊ะ ตัวนี้คือที่ 700 NTU เดี๋ยวสมมุติว่าตัวอย่างของเราเป็นค่าต่ำบ้างนะฮะ เราลองใส่ 400 NTU เข้าไปสิ 400 NTU ใส่เข้าไป เครื่องอ่านได้ 423 422 นะฮะ มัน error อยู่ที่ 22.4 NTU นะฮะ เราต้องใน concept คือเราจะวัดค่าความขุ่นค่าต่ำๆนะฮะ ประมาณ 300 400 500 อะไรพวกนี้เราใช้น้ำยาที่ 400 NTU นะครับ เราทำยังไง เราก็ปรับเหมือนเดิมครับ ก็คือเราทำการปรับเทียบที่ 400 NTU เพื่อให้มันวัดค่าได้ตรงนะฮะ ทำยังไง กดปุ่ม Setup 1 ครั้ง ขึ้น LCK 00 กดอีกหนึ่งครั้ง CS 1 10 NTU ใช้ไม่ได้ CS 2 100 NTU ใช้ไม่ได้ CS 3 700 NTU ค่า calibrate ค่าเก่าคือ 700 NTU แต่น้ำยา calibrate ของเราตอนนี้คือ 400 NTU ฉะนั้นเราต้องปรับ ค่า calibrate ของเราไปที่ 400 NTU ปรับยังไงกดลูกศรนะฮะ สังเกตว่าตัวเลขกระพริบนะครับ กดลูกศร ให้ตัวเลขกระพริบมาที่เลข 7 นะฮะ เพื่อจะปรับมันลงเหลือ 4 นะครับ โอเค เป็น 400 NTU เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด Cal เห็นไหมครับ มันจะปรับตัวเครื่องจาก Error ที่ 424 เมื่อกี้เป็น 399.9 ก็คือ 400 NTU เรียบร้อย นะครับ ตอนนี้ก็คือกด